มากนะครับ ว่าได้เวลากินข้าวของเด็กๆแล้ว เพื่อนๆคลิปนี้ ใกล้เที่ยงแล้ว มาทำเมนู ง่ายๆกันนะครับ สามัญประจำบ้านนะฮะ ข้าวผัดนะครับ มาทำข้าวผัดหมูแล้วกัน นี่ก็ทำให้ เด็กๆทานนะครับ จริงๆในเมนูอาหารทุกเมนูฮะควรจะมีผักมีอะไรด้วยนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นการ เพิ่มอนามัยสุขภาพที่ดีกับเด็กนะครับ แต่พอดี ที่บ้านเลยเป็นเด็กที่แบบเด็กเล็กครับ ไม่กินผักแล้วก็ พอดี ผักในตู้เย็นหมดด้วย ต้องขออภัยมาด้วยนะฮะในคลิปนี้ที่ ไม่มีผักเลย ไปครับลองไปทำดูกันครับ ไฟกลางๆนะฮะ ก็หมู ผัด กลางไฟอ่อนถึงไฟกลางนะครับ ไฟอ่อน ถึงไฟกลางแล้วก็ผัดหมู กลับข้างเลยนะครับข้าว เริ่มสุกนะครับ ก็ยีข้าวนะครับ แล้วก็ ตอกไข่นะครับลงไป แล้วก็ยีไข่รวมกับหมูนะ ไฟแรงขึ้นนิดนึงครับ ยีไข่ แล้วก็ยีมันให้เข้ากับหมูครับ เอาข้าวลงผัดนะครับ ใส่ น้ำตาลครับ มีซีอิ๊วขาวจะดีมากนะฮะ ไม่มีเอาน้ำตาล ปรุงรสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วดำนะครับหรือซีอิ๊วหวานนั่นเอง
ไม่หยิบช้อนให้ช้อนชิมเหรอช้อนใส่ ช้อนน้ำตาล
แล้วก็คนกันนะครับ ให้เข้ากัน เรียบร้อยครับ พร้อม เด็กๆพร้อมทานแล้วครับ ทำไม่ยากนะครับ เพื่อนๆลองมาดูนะครับลองทำดูนะครับ โอเค ยังไงฝาก กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ